หลังจากล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ทั้งเศษฝุ่นเศษ เขม่าล้างด้วยน้ำมันเรียบร้อย พร้อมที่จะประกอบ เราจะบอกวิธีการประกอบชุดกลไกของวาล์วนะครับ ทุกรุ่นก็หลักการทำงานเหมือนกันนะ มีกลไกมีกระเดื่อง มีแคม สปริงวาล์ววาล์วดีไอเสียนะครับเอสมา อันนี้จะบอกเทคนิคในการประกอบแบบเราไม่มีเครื่องมือพิเศษก็คือพวก ซีแคมในการกดวาล์ว นะเทคนิคง่ายๆนะครับ ก็บางคนช่างฝีมือก็รู้แล้วนะครับ ก็สอน น้องๆมือใหม่ อยากจะลองทำกันบ้าง ก็เตรียมน้ำมันนะครับชโลมทุกครั้งที่มีการประกอบก็ ชโลมน้ำมันนะครับ ที่มีการเคลื่อนที่ อ่า อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งเราทำการชุดบนแล้วอย่าลืมเปลี่ยนซิลขาวาล์วด้วย วันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว อ่าตัวนี้มันจะหยิกดูมันจะ อ่า ยังแข็งๆอยู่นะครับ มันจะกันน้ำมันไม่ได้ อ่าใส่น้ำมันเข้าไปก็ดูดดูดดีครับ มันจะเด้งเห็นไหม เอามือกดตรงที่วาล์วลดลงไปสโลน้ำมันเข้าไป อ่ามันจะดูดกลับเห็นไหมครับ ดูดกลับปั๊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 บนี่ผ่านนะครับ วาล์วต่อไปจะเป็นวาล์วไอเสียสโลน้ำมัน อ่า สำคัญก็คือเวลาประกอบต้องสะอาด อย่าให้เม็ดทรายพวก นะเศษของกากเพชรที่เราใช้ในการบดมีทั้งโทษและประโยชน์ ตัวนี้ก็เลื่อนมาแล้วก็ดูดตึ๊บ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 ใช้ได้ครับ ติดไป หลังจากนั้นเราก็จะทำการประกอบวาล์ว อ่า เรามาทำความเข้าใจกับสปริงวาล์วก่อน มา สปริงวาล์วนี้ก็ มีบาร์รองสปริงตัวบนตัวล่างนะครับ สปริงนี้มันจะมีเกลียวถี่นะครับ เกลียวห่างเห็นไหม แล้วก็เกลียวถี่ลงข้างล่างนะครับ ตัวนี้เกลียวถี่ใส่ลงไป อ่ะ อันนี้เป็นทฤษฎีเบื้องต้นนะ ที่ใช้กับแกนโช้ค ผมถอดแกนโช้คดูตัวถี่มันลงข้างล่าง ทฤษฎีเดียวกันมั้ง ใส่เข้าไปนะครับ ปั๊บ ก็ใส่เล็บม้าเข้าไป ชาร์ป ชาร์ป แบบไม่มี ซีแคมในการกดเครื่องมือพิเศษ เราก็ เอาผ้านะครับ ยัดเบ้าที่ฝาสูบนี้ลง แล้วเราก็เตรียมเครื่องมือก็คือลูกบล็อกที่กดตรงนี้ นะ เราก็จะทำการ ห่อเศษผ้าที่มัน จะ เวลาเรากดลงไปมันก็จะกดเล็บม้าลงไปล็อกที่เดียว นะ อันนี้ก็ ช่าง พื้นฐานที่เขาทำกันนะ ไม่มีเครื่องมือพิเศษก็นี่แหละครับวิชามานครับ ปั๊บ ดึงผ้าให้แน่นครับ ถ้างั้นเล็บม้าเราจะไม่ลง เรียบร้อยครับหนึ่งวาล์ว วาล์วที่สอง จะเป็นวาล์วของ ไอ ดี กดผ้าลง สปริงเหมือนเดิมครับ เกลียวถี่ลงด้านล่างนะ เกลียวถี่ลงด้านล่าง ใส่เล็บม้าเข้าไป อ่า ใส่เข้าไปครับ เกี่ยวทีลงไป เตรียมเครื่องมือพิเศษนี่ถือว่าเครื่องมือพิเศษเรานะ เอาไปเลย ดึงครับให้ผ้าตึงนี้ ลองทำดูนะครับ กระแทกนิดนึง เรียบร้อยเทสวาล์วครับ เทสวาล์ว เรียบละใช้เครื่องมือผิดประเภทแล้วครีมเขา อ่ะ เสร็จสิ้นในการประกอบชุดนี้ต่อมาเราจะทำการใส่กระเดื่อง ใส่แคมนะครับ แบบแรกก็จะใส่ น้ำมันชะโลมก่อน จุ๊บลงไปครับหล่อลื่นครับหล่อลื่นหล่อลื่น ทีนี้ที่มีการเคลื่อนที่พวกลูกปืนพวกอะไรก็หล่อลื่น นะหล่อลื่นไป สตาร์ทครั้งแรกมันจะ ถนอมเครื่องเราด้วยนะครับน้ำมันเครื่องอาจจะขึ้นไม่ทัน เนี่ยใส่เข้าไป หลังจากนั้นเราก็ใส่ที่ กระเดื่อง กระเดื่องกระเดื่องกระเดื่อง ไอ ดี เอ เสียนะครับบางครั้งรุ่นมันจะเขียน อี เอ็กซ์ แล้วก็ in อี เอ็กซ์ ก็คือ X hard ไอเสียนะครับ ตัวนี้ น้ำมันจะได้ง่าย เล็งรูให้ตรงครับ ก็หมุนชุดนี้ จะมีตัวล็อกนะครับเวลาใส่เข้าไปก็ต้องล็อกด้วย ฟิกเพราะน้ำมันหล่อลื่น ดันลงไปแล้วไม่มีที่ออกจะแน่นไปหน่อย หลังจากนั้นก็ จะมีตัวปิ้นล็อกทั้งลูกปืนแคมแล้วก็ล็อกทั้ง สลัก นะครับแล้วก็ตามยึด น็อตเบอร์สิบ ก็เสร็จสิ้นในการประกอบ ชุดกลไกของฝาสูบสี่จังหวะ ตัวนี้จะเป็นร้อย ก็จะใส่ ให้หันตัวหนังสือขึ้นนะครับเอาหันขึ้น หมุนปาก สลักให้ตรง ก็คงเสร็จสิ้นนะครับในการประกอบกลไกชุดบนของ สี่จังหวะแต่ละง่ายๆเดี๋ยว จะให้คลิปต่อขึ้นมาอีกหน่อยให้ความรู้เกี่ยวกับการจ่ายนะครับ แบบลูกสูบอ่าลูกสูบหรือพิสตันนะอันนี้ลูกร้อย ใส่เข้ามา พยายามมือต้องสะอาดหน่อย นะมือต้องสะอาด ทำความเข้าใจกับแหวนนะครับแหวนตัวนี้จะมีแหวนอัดอยู่สองตัวแหวนอัดตัวที่หนึ่งและตัวที่สอง แหวนอัดตัวที่หนึ่งและตัวที่สองชุดนี้จะเป็นแหวนกวดน้ำมันนะครับ อ่าแหวนกวดน้ำมันก็คือแหวนลานนะครับแหวนลานนี้จะมีชุดแหวนบางๆนี้สองตัวนะครับตัวนี้อยู่บนล่าง ตัวนี้จะอยู่ตรงกลางนะครับ ลักษณะการใส่ อ่ะผมจะใส่ ให้รู้ว่าไอไหน ไอ ดี ไอเสียนะครับ in ก็คือ ไอ ดี นะครับผันมาทางด้าน ไอ ดี บางรุ่นก็จะมีบ่าวาล์ว หลบวาล์วให้ อ่ะผมจะใส่ชุดนี้ก่อน อันนี้ ไอ ดี นะครับ ปั๊บเข้าไป นี่ผมจะหัน ใส่แหวนรานเข้าไปแล้วก็ตามด้วยแหวนกวดน้ำมันจะมีสองตัว ใส่ตัวบนกับตัวล่างใส่เข้าไปแล้วปากแหวนอย่าให้มันตรงกันนะครับให้เยื้องออกไปกันนิดหนึ่งก็ประมาณสัก ทำมุมนะสรุปแล้วก็ปากแหวนทั้งสี่ตัวเนี่ยตัวแหวนอัดตัวที่หนึ่งและตัวที่สอง ทำไปเลยครับ ตัวที่หนึ่งก็มุมที่หนึ่งร้อยยี่สิบองศา พูดง่ายๆก็ให้มันตรงที่เสาเสื้อสูบนะครับตรงเสาเสื้อสูบ นะเดี๋ยวผมใส่ที่แหวนลานก่อน เดี๋ยวจะใส่ยังไงแหวน อัดตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน นะ มีแหวนตัวสีดำ และแหวนตัวสีเงินตัวไหนจะขึ้นบนลงล่างเดี๋ยวบอกเทคนิคนิดหนึ่งนะครับ จะบอกเทคนิคนิดหนึ่งบางคนทำเข้าใจว่าแหวนดำขึ้นบนแหวน ดำลงล่างอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะ ให้นะครับ อันนี้สูตรของผมเลยนะครับ ก็ถามผู้รู้แล้วก็ไปอบรมมาก็จำได้ก็จะมาแบ่งปัน อ่ะ เอาง่ายเลยเอาแหวน กวดน้ำมันมาทางด้านไอเสีย ยิงเยียงมุมล่างหน่อยเอาแหวนอัดอยู่มุมบนนะ ง่ายๆเลยนะครับผมจะขีด ฝั่งนี้ ไอ ดี หนึ่งตัวที่หนึ่งตัวที่สองแหวนอัดตัวที่หนึ่งตัวที่สอง ส่วนแหวนกวดน้ำมันก็ตัวที่หนึ่งตัวที่สองอย่าให้มันตรงกัน การจัดปากแหวนก็ทำให้การทำงาน ประสิทธิภาพมันก็ดีขึ้นแหละ นะ ดีขึ้น นี่ ไม่เหมือนกับสองจังหวะสองจังหวะมันจะมีเดือยอะนะครับแต่ใส่แล้วค่อยชโลมเอามาดูแหวนสองตัวนี้มันจะมีแหวนเงินกับแหวนดำนะ ดูที่ปากแหวนเขาจะ มีตัวหนังสือ นะครับตัวหนังสือ นะ เอา แหวนตัวที่หนึ่งแหวนอัดตัวที่หนึ่งแหวนอัดตัวที่สองดูยังไง นะครับมันจะมีคำว่า อาร์ เอ็น ตัวร้อยให้หันตัวหนังสือขึ้นอย่างนี้เวลาประกอบใส่ หันขึ้นนะครับ เอาง่ายเลยตัวนี้จะเป็นแหวนอัดตัวที่หนึ่งมันจะเป็นสีเงินนะครับมี R กับตัว N ส่วนตัวนี้มีตัวเลขไหม มี อาร์ เอ็น เหมือนกัน ตัวนี้ตัวดำนะตัวนี้ตัวขาว ตัวดำนี่แหวนอัดตัวที่สองแหวนอัดตัวที่หนึ่งใส่แหวนอัดตัวที่สองก่อนนะครับ อย่าไปใส่แหวนอัดตัวที่หนึ่งก่อนนะ นะลักษณะการใส่ก็ปากแหวนมาทางด้าน ไอ ดี เยื้องๆไว้ นะครับก็จะใส่เข้าไป ก็ใกล้เข้าไปนะครับ ก็เทคนิคใครเทคนิคมันในการใส่ ทำยังไงไม่ให้แหวนหักง่ายๆฮะ ยังไงไม่ให้แหวนหัก อ่า ปั๊บเข้าไป แล้วก็ไล่จับ นะครับเดี๋ยวเขาไล่จับปากแหวน อย่าลืมหันตัวหนังสือขึ้นข้างบนนะครับหันตัวหนังสือขึ้นข้างบนอย่างนี้ แหวนอัดตัวที่หนึ่ง สีเงินนะครับ ใส่เหมือนกัน ใส่แล้วก็จับปากแหวนใหม่ใส่เข้าไป ไล่ลงไปครับ ปั๊บ ทุกวันนี้แหวนมันเหนียวแล้ว ไม่หักง่ายหรอก อ่าทำมุมนะครับแหวนอัดตัวที่หนึ่งผมจะใส่มุมนี้ แหวนอัดตัวที่สองอยู่มุมนี้นะครับ ทำไมไม่หันปากแหวนมาทางท่อไอเสีย ลิ้นวาล์วไอเสีย ช่วงนี้มันร้อนนะครับ นะการขยายตัวทำให้แหวนเราก็ นะ อันนี้ตามหลักทฤษฎีเขาก็ใส่ไป นะ ปากแหวน กดน้ำมันตัวหนึ่งตัวสองแหวนอัดตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองอยู่มุมนะครับขีดกากบาท อย่าให้มันตรงกลางอย่าให้มันตรงนี้ ง่ายๆนี่ขั้นตอน เราจะชโลมน้ำมันเข้าไปครับ ใส่เยอะเลย เสร็จสิ้นการประกอบแหวนเช็คแหวนนะครับ นี่เคสหนึ่งแล้วเราจะมาประกอบกัน โอเคนะครับ ก็จัดปากแหวนนะครับ ให้อยู่มุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศา ปากแหวนนะครับพอมุมตัวนี้หันมาทางด้านไอดี ผมก็จะใส่เข้ากับเสื้อสูบเลยนะครับใส่เข้ากับเสื้อสูบเลย อย่าลืมชโลมน้ำมันนะครับจะได้ง่ายในการหล่อลื่นนะครับ มือเลยนะ ค่อยขัง เล็บเข้าไป อืม ก็ให้มีระยะในการที่เราจะใส่สลัก นะนิดนึง ปินล็อกใส่รอไว้เราจะยัดเข้าฝั่งนี้ ประเกนใส่เรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มใส่เลย อ่ะ วันนี้ใกล้ค่ำแล้วมันจะมืดแล้ว กรอบให้เสร็จนะครับ อ่า ขั้นตอนนะคะ ห้ามลืมใส่ประเก็นนะ ปั๊บปั๊บปั๊บเข้าไป จังหวะที่เราใส่ ตรงนี้ นะจังหวะที่เราใส่ ก็ดูเสาเสื้อนะครับสูบ ตรง อันนี้เป็นเทคนิคผมเองนะครับใครมีเทคนิคดีๆก็แนะนำมา จะได้ง่าย จะได้แบ่งปัน ติดที่กองนิดนึง ปั๊บเข้าไป ก็จะเล็งตัวนี้ให้ตรงเตรียมสลัก สลักผมทิ้งแน่ล่ะ ดูสลัก ก็ชโลมน้ำมันไว้ ครับ ก็สไลด์เข้าไปรอ ตัวนี้ให้ตรง ปั๊บ ชะลมน้ำมันแล้วก็ใส่นะครับ จะบังกันหน่อย ลูกสูบเข้าลึกเกินไป ขยับออกมานิดหนึ่ง เป๊ะเป๊ะ แต้ม เข้าไม่เข้า ตรงแล้วก็ เข้าไปครับ ใครมีเทคนิคดีๆก็บอกนะครับ แบบนี้บ้าง ไม่น่าเขายากขนาดนี้ เพราะว่าตอนเอาออกนี่ได้เผาออกเลยนะ ลูกสูบติดตายเลย ตอนที่ต่อออกกันทีนี้เสร็จนิดนึง เรียบร้อย เอาให้สุดนะครับใส่ปิ้นล็อกเข้าไป ถ้ามือใหม่กลัวปิ้นล็อกกระดอนเข้าไปข้างในก็ยัดผ้านะยัดผ้าไว้ป้องกันปิ้นล็อกตกลงไปในเครื่อง มันไม่มีอะไรที่แน่นอนนะไม่มีอะไรที่แน่นอนอย่าประมาท กาดอย่าตกอะไรอย่างนั้น ครับหมุนเข้าไปนะเข้าแล้ว เรียบร้อยดึงผ้าออก เดี๋ยวเรามา ใส่เข้าไป เย็นนี้ฟ้าครึ้ม อากาศ ไม่เป็นใจเท่าไหร่ ไฟยังไม่ได้ติดตั้งเลยนะ ติดตั้งไฟสนาม ก็ค่อยๆสไลด์เข้าไปก่อนที่สไลด์เข้าไปเช็คดูก่อน แหวนลานเราหลุดออกมาไหม อ่ะใส่เข้ามานิดนึง ประมาณนะครับ ของใหม่ฟิตไปหน่อยนะ เข้าแล้วก็จับ รางโซ่ ดึงโซ่มาครับ ดึงโซ่ให้ตึงแล้ว กดลงไปครับ ทีนี้ดันไหม ใส่เข้าไป เช็คดู ปอกนำศูนย์ครบ เรียบร้อยก็ไล่เข้าไปแล้วครับ ขอนยางมากระแทกก็จะดีนะครับ เรียบร้อยเสื้อสูบ อึ๊บ จำเลย โอเคครับ ต่อไปเราจะใส่ฝา แล้วก็ใส่ตะเกียงก่อน ตะเกียงฝาสูบ อยากให้ดีก็ทากาวรถเรากำลังอัดมันก็ไม่เท่าไหร่มั้งไม่ใช่รถอัด อ่ะ ไม่มีหม้อน้ำ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ พลิกด้านไป ชุดนี้เข้าไป แล้วก็ราง ราวดีด้วย ใส่เลยครับ จัดรูให้ตรง อะไรไม่แย่ไหม ชกเข้าไป ลองทำดูนะครับ ขันไปแล้วน็อตมันจะดีดตัวกลับเองนะครับ ขันไปแล้วน็อตจะดีดตัวกลับเองดูดิ โอเค พอน็อตมันตีดตัวกลับแล้วก็พอแล้ว มันบอกว่าแน่นแล้วแน่นแล้วอะไรเงี้ย จัดไป ต่อไปเราจะมาใส่ กลไกของเฟืองราวลิ้น เอาละ เราจะเปิดจุกบ้าง อ่ะมาดูขั้นตอนการประกอบโซ่ราวลิ้นใส่กับเฟืองราวลิ้นนะครับ อันดับแรกเราประกอบเสื้อสูบเรียบร้อยฝาสูบเรียบร้อยนะครับชุดข้อนี้ คลิปที่แล้วก็ใส่กลไกของ ฝาสูบเรียบร้อยนะครับทำให้อิสระนะครับทำให้อิสระไว้มุมนี้ เวลาเรามาจังหวะนี้จะเริ่มกลไกเข้าสู่ในการดูดนะครับ โอเค เรียบร้อยอันดับแรกก็ไล่จังหวะก่อนก็คือจังหวะลูกสูบเราขึ้นสุดตอนประกอบครั้งแรกอะสุดแล้ว นะ mark ตัวนี้ให้ตรงนะครับตัว T mark ตัว T นี้ให้ตรง เดี๋ยวขออนุญาตปลดกล้องนิดนึงปลดกล้องกล้องนิดนึงจะได้ ซูมให้เข้าใจนะครับเดี๋ยวไม่เข้าใจมาดูตัวนี้ อ่ะ มือกล้องไอ้ เห็นไหมตัว T นะครับแล้วเอานี่ออก ขีดตัวนี้นะครับเนี่ย นี่จังหวะนี้ก็คือลูกสูบขึ้นสุดละให้ตรง นะจะขยับนิดนึงอีกก็ได้ อ่า ให้เป๊ะนะครับ อ่ะ ก็คงจะได้นะครับขีดตัวทีข้างบนตรง mark นี้ เรียบร้อย mark ตัวนี้ตรงเสร็จนะครับ step ที่สอง นะสี่จังหวะหัวใจหลักๆคือตัวนี้ อ่าเรายึดน็อตฝาสูบอัดแน่นแล้ว อ่าอย่าลืมไล่น็อตให้ทุกตัว เดี๋ยวผมใส่ขากล้องก่อน ปรับเข้าไป เยอะครับเรียบร้อยครับ อ้าว ขั้นตอนในการใส่ นะ ดับแรกผมจะตัวดันโซ่ นี่ผมถอดออกทำไมถึงถอดเพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นะผมเอาน็อตตัวนี้ออกเสร็จแล้วก็มาขันตัวนี้ให้ดู ปัญหาคือถ้าเราใส่โซ่ราวลิ้นจะได้ง่ายสะดวกขึ้นแล้วก็ ไม่ต้องถอดออกมาก็ได้ ให้ทำเครื่องมือพิเศษผมเอาลวดมาตี นะเป็นแบนเหมือนกับไขควงแบนนะครับตัวเล็กแล้วก็เสียบเข้าไป เวลาเราหมุนนะครับตามเข็มนาฬิกามันก็จะ นะ ดีดกลับมา ตัวนี้จะไปสัมผัสที่ นะครับรางโซ่ราวลิ้นนะครับตัวดันนะครับตัวดัน นะครับโซ่ราวลิ้นจะมีรางอยู่เอามือกดดูนะครับมีรางอยู่ที่เดิมไหม เวลาประกอบ นะผมจะใส่ที่เฟืองก่อน แบบแรกผมจะจับชุดนี้ขึ้นมา โอเคครับรางอยู่ ตรงนี้อิสระ แล้วก็จับชุดนี้เข้าไป อันดับแรก mark ตัวนี้ตรงนะครับเราไม่ได้ขยับ แล้วก็เตรียม ชุดนี้ อ่า แล้วจะ ตกอีกแม่ง เริ่มแล้ว เหงื่อแตกสิ เป๊ะ ตัวนี้เป๊ะ ไปได้ครับมาดูกันใกล้ๆเดี๋ยวปลดมาให้ดู เดี๋ยวจะว่าหลอกลวงอีก เอา ไป เราไล่ step ไปอย่างนี้ อันดับแรกที่ผมบอก ตัวทีให้ตรงนะครับ ชุดนี้ อ่ะ step แรก ตอนนี้ตรงเสร็จก็มาดูที่โซ่ นะครับราวลิ้นเฟืองชุดนี้ให้ตรงกับ mark ตัวนี้ผมไม่ได้เอาไปเกณฑ์ออก แต่ให้ดูรอยผ่าเนี่ย ได้นะครับ โอเค ถ้าไม่ได้มันจะเพี้ยนละ แล้วก็จะมาประกอบชุดนี้ให้ดู ตัวดันตัวราวลิ้นนะครับ มา ทำยังไงต่อ วันนี้ไม่มีผู้ช่วยแล้ว โอเคนะครับ มาดู เราจะทำการใส่ตัวดันโซ่ราวลิ้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน step ของการหดตัวอยู่ยังไม่ไปดัน ให้มือกดสัมผัสดูก่อนว่ามี ตัวนี้มันหลุดร่องลงไปไหม นะ หลุดร่องลงไปไหม อยากให้ชัวร์นะครับ จะใส่น็อตยึดก่อน นะ น็อตยึดนี่ก่อน เดี๋ยวมันตก ตัวดันโซ่นี่ก็สำคัญนะครับบางครั้งไม่รู้เทคนิคผมเจอมาแล้ว ช่วงหัดซ่อมใหม่ๆ ขันลงไปเลยครับดันลงไปเลยไม่ได้หดตัวนี้ลง เกลียวรูดเลยครับ งานงอกเลย ทุกครั้งเวลาจะประกอบอะไรต้องย้ำน็อตก่อนอย่างนี้อย่างเช่นผมมือขัน แล้วไปทำอย่างอื่นรออย่างนี้นะ อ่ะมันก็จะใส่ชุดนี้เข้าไป ครับ ยังไม่ได้อยู่ในสเต็ปของการปล่อย มันจะขันน็อตลงไปก่อนนะครับ ขันด้วยมือนี่แหละ ยังไม่แน่น ถ้าเราปล่อยยาวเลยเวลาเราขันเข้าไปมันจะยกขึ้นตัวนี้พอเราฝืนเกลียวน็อตก็จะเสีย เกลียวน็อตก็จะเสีย ตอนนี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ผมใส่ล็อกอยู่ มาดู นี่คือขั้นตอน การใส่ เฟืองราวลิ้นนะครับ มาร์คให้ตรงกับ ล้อจานไฟ อ่ะ จะไล่สกรูให้แน่นก่อน นะตัวนี้ถ้วยตัวนี้แน่นแล้วก็จะปล่อย ให้ตึงนะครับ ตัวที อยู่ไหนเอ่ยจงลอยมา ปัง มาแล้วก็จะใส่ชุดนี้เข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ ให้ตึงนะครับ เดี๋ยวงานงอกนะ น็อตขาดคายนะ อ่ะ ผมก็จะคลายตรงนี้ โซ่ก็จะตึงขึ้นนะครับ เวลาเราขันเข้าโซ่ยาง โอเคนะครับ โซ่แน่นละ ครับ ไล่ตัวนี้ โอเค ย้ำปักปักนิดหนึ่ง เสร็จสิ้นนะครับ อย่าลืมปิด เดี๋ยวเรามาเทสเครื่องนะครับ เติมน้ำมันเครื่องก่อนล่ะ โอ้บาทเดียวครับ บาทแรกบาทแถม